วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวท้องฟ้าจำลองนะคะ พิพิธภัณฑ์ที่สุดล้ำนะคะ แล้วก็สุดคลาสสิกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นยานอวกาศนะคะ ที่เขาเรียกว่ายานลงดวงจันทร์ของอพอลโลนะคะ นี่มีป้ายบอกว่าเป็นส่วนประกอบของยานเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศโดยรอบของท้องฟ้าจำลองนะคะ วันนี้เขามีนิทรรศการของสิ่งแวดล้อมค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นนาฬิกาแดดแบบ Equatorial นะคะ ณ กรุงเทพ ก็จะมีละติจูดนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ มีหุ่นยนต์แบบ Star Wars ด้วยนะคะ น่ารักนะคะ เด็กๆจะชอบค่ะ หุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกโซนนี้เป็นพื้นที่การเรียนรู้สมัยใหม่นะคะ สิ่งแวดล้อมโลก ด้านนี้นะคะ เขาจะมีนิทรรศการพิธีเปิดนิทรรศการสิ่งแวดล้อมโลก The Green Planet เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ ด้านนี้เขาก็จะมีที่จำหน่ายบัตรนะคะ โอ้ สวยค่ะ โลกหายนะแห่งอนาคต กอบกู้โลกเป็นนิทรรศการใหม่นะคะ น้องๆ หนูๆ คนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็มากันได้นะคะโอ้ เป็นเฟืองสะพานด้วยนะคะ นิทรรศการทักษะเพื่อชีวิต มีหลายมุมค่ะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่เราก็จะมาเข้าที่ห้องมหกรรมนะคะ อืม ห้องเธียเตอร์ค่ะ ทีมงานมาบันทึกเทปโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดพิธีเปิดนะคะ อันนี้ค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ สำหรับไลฟ์สด อี ที วี ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีเครื่องบินนะคะ เดินมาด้านในอะค่ะ ถัดจากป้ายเมื่อกี้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครหิวข้าวก็มารับประทานตรงนี้ได้นะคะ มีโรงอาหารค่ะ ด้านนี้ก็จะมีจำหน่ายของเล่นนะคะ ร้านค้ายังไม่เปิดเพราะว่ายังเช้าอยู่ค่ะ การเทคโนโลยีสื่อสารทางอวกาศค่ะ เป็นยังไงเอ่ย เอามีหุ่นยนต์จินนี่ด้วย ทำยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่พลังงานพลังงานสะอาด ศูนย์วิทย์ พิษณุโลกนะคะ นี่ก็ทำ backdrop ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ของ อันนั้นเป็นด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นของนครพนม
อ๋อ คนละที่ อันนี้คืออะไรบ้างอะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรถแข่งแม่เหล็กครับ
อ้าวเหรอ ทำยังไงอะ
อ๋อ เราก็ประดิษฐ์โมเดลรถตัวนี้มา
เล่นยังไงอะ
แล้วก็เอาแม่เหล็กใส่
อ่า
เวลาเล่นนะครับ มันก็จะมีไม้ ไม้ตัวนี้ที่มีแม่เหล็กอยู่ แล้วเราก็จะมีสนามครับ
อ่า อ๋อมีสนาม
เราสร้างสนามรถแข่งขึ้นมา
อ๋อ มีสนามค่ะ
ครับแล้วเราก็เอารถที่ติดแม่เหล็กนะครับ มาวาง
ค่ะ ไปวาง
ตรงนี้ ใช่ แล้วเราก็มาแข่งกันตรงนี้ วิ่งไปอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เอ้ย
วิ่งไปอย่างเงี้ย
เอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ครับ แล้วจับเวลาแข่งกัน
อ่าจับเวลา
ใครถึงเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะ
เอามือไม่ชนกันเหรอ
อ๋อ อัน อันนี้เราอาจจะเล่นเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยวก็อยู่ที่สถานการณ์
<laughs> อ๋อ อ่าอย่าทะเลาะกันนะคะ
ครับผม
ต้องวิ่งแข่งกันเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครชนะเป็นเกมกติกานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไว้นี้ก็ทำง่ายๆนะคะ เอาท่อที่เหลือใช้มา มาทำได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่า ผู้ปกครองก็ทำให้ลูกหลานเล่นได้ที่บ้านนะคะ
อันนี้ก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วก็ปริ้นกระดาษ
อ๋อ ปริ้นกระดาษเฉยๆ
ใช่ทำง่ายๆเลยครับ ไม่ต้อง
ถ้าไม่ไม่มีปริ้นเราก็วาดเราก็ได้นะคะเออ
นั่น ถูกต้องครับ
วาดเราก็ได้อันนี้อะไรคะ
ต้อง อันนี้ก็จะเป็นเกมยิงครับ
อ๋อ เกมยิง
ใช่ครับ เราก็จะมีลูกเหล็กให้
ลูกลูกเหล็กอันตรายนะคะแต่ว่าเราก็
ใช่ครับอันนี้ก็ ก็จะให้เด็ก
ยิงให้โดน
กำหนดองศาเอง
อ้าวเหรออ๋อ
ใช่ครับแต่เราก็จะมีแผนให้ความรู้ให้ว่าองศาเท่าไหร่จะเป็นการเคลื่อนที่ที่ได้ไกลที่สุด อะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่อันนี้ก็จะให้เด็กทดลองไป
คำนวณ คำนวณดูว่า
ถูกต้อง
นี่นี่นี่มี
ต้องครับ
มีแม่แบบอย่างนี้นะคะ
ถูกต้องครับผม
องศาที่เท่าไหร่ก็ ก็คือ อ๋ออย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลองยิง ลองยิงให้ดูหน่อย
อ่าได้ครับผม
ลงไหมเนี่ย
ได้ครับ
เอ๊ะ ลงไหมเอ่ย
นี่นะครับ เราก็จะเอาลูกเหล็กตรงนี้ใส่ตรงนี้
ใส่ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นระดับการยิงนะครับ
ดับการยิง
ใช่ครับ เราก็มาที่ล็อกที่หนึ่งโอ้เดี๋ยวนะครับ
เพราะ
แป๊บหนึ่ง
<laughs> อันนี้ต้องคัดแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ
<laughs> ไม่ลง อ่ายังยังอันนี้คือซ้อมก่อน
อ่ะโอเคที่จริงเราต้องใส่อันนี้ล็อกก่อน อ่า แล้วค่อยเอาลูกเหล็กใส่
อ๋อล็อกล็อก ล็อก
ใช่ครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูองศาว่าเราจะเอาองศาเท่าไหร่ เพื่อให้
อ่า เพื่อให้ลง
ลูกเหล็ก มันไปลงที่แก้วที่เรากำหนดไว้นะครับ
อ่า อ่าอ่า โป๊ะ
ตัวอย่างนะครับ
หนึ่งสอง ready
หนึ่งอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ
go เอ้ ย ตบมือเยี่ยมเลยโหสนุกมากเลยนะคะ
ครับผม ครับผมอันนี้น้องๆก็จะได้ของรางวัลด้วยถ้าใครยิงเข้านะครับ
เอ๊ะทำ อ๋อได้อะไรคะ
อ่าของรางวัลของรางวัลก็จะอยู่ในกล่องนะครับ
ยังอุบไว้ก่อนยังอุบไว้ก่อนเออเดี๋ยวต้องมาเล่นกันนะคะอ่าโอ้มีเกมเยอะเลย
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ครับผม อันนี้พอดีเราเอากิจ
ประเทืองปัญญาหมดเลยนะคะ
เรากิจกรรม สุขภาพมา
อ๋อ
ทีเนี้ยเราก็เอา
มันเป็นไงคะ
เกมตัวนี้มาด้วย ก็คือที่เหตุผลที่เราประดิษฐ์เกมนี้ขึ้นมาเพราะว่า บางทีเนี่ย
เส้นทางเรื่องเล่านะคะ
ใช่ครับ
อุ้ย <laughs>
บางทีเราให้ทฤษฎีไปในเรื่องของเราอย่างนี้เด็กอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่แต่พอเราปรับมาในรูปแบบของเกม
อ๋อ อืมอืมอืม
อ่าให้เด็กได้เรียนรู้แบบเกมนี้สนุกมีการ์ดคำถาม
เหมือนงูตกบันไดอ่ะงูตกบันไดโยนปึ๊บ
ใช่ครับมีการ์ดคำถามก็จะมีการ์ดดวง
ได้หนึ่งก็เดินหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มอย่างนี้นะคะเป็นเหมือนงูตกบันไดสมัยก่อนแล้วก็มีการ์ดคำถาม
หนึ่งก็จะเดินไปหนึ่งช่อง การ์ดคำถามก็คือตรงนี้ถ้าใครตกตรงนี้ก็คือได้การ์ดคำถามถูกต้อง
อืมตกตรงนี้ต้องตอบ ตอบไม่ได้ก็ตกลงไป
อ่าถูกต้องประมาณนั้นนะครับ
<laughs> สนุกมากเลยนะคะอุ้ยน่าเล่นจังเลยค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ก็คือที่ศูนย์วิทย์
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกอยู่ใครผ่านไปนะคะแวะไปเที่ยวให้ได้เลยนะคะ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับ
เจอคุณครูท่านนี้นะคะอย่าลืมแวะไปทักนะคะ นี่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกค่ะ อันนี้ก็เป็นแผ่น
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นประชาสัมพันธ์
อุ้ยอ้วน อ้วนลงพุง เอออุ้ยให้ด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ของเตือนสติไม่ให้อ้วนนะคะตอนนี้ขึ้นมาแปดโลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องศึกษาเรื่องเหล่านี้นะคะว่าอันไหนหวานน้อยหวานมากเราก็ทำตามนะคะ ไหนๆได้ของรางวัลมาแล้วต้องผอมให้ได้แปดโลนะคะ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะ ด้านนี้ก็เป็นเมืองไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็น่าจะปิดร่วมมือกับกฟผนะคะ นี่เขาก็เป็น เมืองแห่งอนาคตก็ทำข้างในสวยค่ะเคยเข้าไปแล้วนะคะ อืม เมืองไฟฟ้าค่ะ อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะคะ โอ้มีด้านบนด้วยค่ะด้านบนอันนี้นะคะ